ทีนี้มาดูเรื่องของการฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ ปรากฏว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขารวมตัวกันร้องเรียนค่ะว่าถูกคนระดับด็อกเตอร์เนี่ยนะคะบอกว่ามีโควต้าจากทางด้านของสถานทูตให้ไปฉีดได้เข็มละ
โอ้
หนึ่งพันสองร้อย บาท
อา
มีจำนวนจำกัดนะต้องรีบจอง
ครับ
คุณจินดารัตน์ดาวสอนประสาทค่ะอายุ ห้าสิบหก ปีพร้อมกลุ่มเพื่อนมาร้องเรียนบอกว่าช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนได้รับรู้กันหน่อยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแก๊งต้มตุ๋นคือมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นด็อกเตอร์สามารถจองโควต้าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไฟเซอร์ได้นะคะบอกเป็นโควต้าสถานทูตแล้วก็บอกชื่อโรงพยาบาลที่ให้ฉีดเนี่ยโอ้โหเป็นโรงพยาบาลมีชื่อสร้างความน่าเชื่อถือเข็มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมีจำนวนจำกัดนะให้รีบแจ้งให้รีบโอนเงินทีนี้พอทุกคนหลงเชื่อก็รีบแจ้งชื่อโอนเงินไปตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมแล้วก็รอกันตั้งตาว่าจะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์พอถึงเวลาก็ติดต่อไปปรากฏว่านะคะติดต่อไม่ได้ก็เลยโทรไปสอบถามที่โรงพยาบาลชื่อดังที่อ้างว่าเนี่ยต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทางโรงพยาบาลก็ตอบกลับมาว่าไม่มีวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็ไม่มีโครงการนี้ด้วย
อืม ครับ
ก็เลยถึงรู้ไงว่าโดนหลอกแน่ๆแล้วฟังกันหน่อยค่ะ
รอมาโดนไปเมื่อวันที่ห้าใช่ไหมคะวันที่ห้าสิงหาเขาบอกว่าจะได้ฉีดเดือนกรกฎาแล้วพอกรกฎาเนี่ยเราก็
ค่ะ คือคือคือ โนโนเขาจะได้ฉีดกันยาค่ะ
สิงหากับกันยาจะ
เราโอนไปสิงหา
เราโดนสิงหาเราจะได้ฉีดกันยาแล้วทีนี้พอกันยาประมาณอาทิตย์ต้นอาทิตย์ของกันยาก็คือก็มีคนติดต่อก็คือเราเอ๊ะวัคซีนเงียบๆเราก็พยายามติดต่อคุณจรูนที่เราเจ้าของที่เราโอนไปให้เนี่ยโอนเงินไปให้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นด็อกเตอร์เลยเหรอครับ
เราเราก็ติดต่อไม่ได้ดิฉันก็ได้โทรไปที่เช็คที่โรงพยาบาลศรีราชาโรงพยาบาลศรีราชาบอกว่าตอนนี้วัคซีนไฟเซอร์ไม่มีแล้วก็ไม่มีโครงการนี้เหมือนกันเราคิดว่าเราถูกหลอกแล้วแหละ
ใช่
เนี่ยนะคะก็คิดว่าถูกหลอก
อืม
พอเราติดต่อไม่ได้ทีนี้เราก็ต้องเราก็ไปติดต่อที่
แน่ๆแล้วล่ะก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจ นำเอกสารการโอนเงินมอบไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีสาเหตุที่หลงเชื่อเพราะอย่างนี้ค่ะมีการอ้างว่ามาจากโควต้าสถานทูตแล้วก็เป็นเพื่อน
ในเมื่อเราเราไม่สามารถติดต่อเขาได้แล้ว เราก็โทรไปตามที่โรงพยาบาลพญาไทสองเลยถามว่าโครงการที่เขาระบุตามนี้ว่า
ที่เรียนด็อกเตอร์ด้วยการบอกมาก็เลยหลงเชื่อส่วนความคืบหน้าวันนี้นะคะทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับการสภ.หนองปรือค่ะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ให้ทางร้อยตำรวจเอกองอาจทุมสุดรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีสอบปากคำผู้เสียหายก็คือคุณจินดารัตน์นะคะพร้อมกับเพื่อนตั้งที่โดนหลอกมาเนี่ยนะตั้งแต่สิงหาคมเนี่ย
ไปแจ้งความ แจ้งความไว้เป็นหลักฐาน ทีแรกหลงเชื่อก็คือเขาอ้างว่า
ทีนี้เนี่ย ทางพันตำรวจเอกชิดเดชาค่ะท่านก็บอกว่ากำชับแล้วนะคะให้ร้อยตำรวจเอกองอาจเจ้าของคดีเนี่ยสอบสวนเพื่อคลี่คลายเรื่องนี้ส่วนบัญชีที่โอนเงินเข้าไปก็ทำการอายัดบัญชีไว้แล้วค่ะ
เขาได้เขาได้โควต้าวัคซีน มา อันนี้คุยพี่ลินดาเอาพี่ลินดา หลงเชื่อก็คือ ในในใน